ความน่ารักของ Chiquita นะครับหลังจากที่ได้เข้าร่วมงานของทางญี่ปุ่นไปแล้ว แม่ญี่ปุ่น แฟนๆญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็ออกมาพูดถึงกันเยอะมากๆเลย จากงาน Best Hit Song Festival นั่นเองนะครับเขาบอกว่า Chiquita เนี่ยน่ารักมากเลย น้องมีความเป็นเด็กน้อยมากๆ ตอนที่สัมภาษณ์หรือว่าพูดคุยกันกับพิธีกร แล้วก็อยู่กับพี่พี่ BABYMONSTER ทั้งๆที่ตอนที่อยู่บน stage เนี่ย Chiquita เพิ่งจะเป็นตัวแม่อสูรสุดแซ่บกันมาที่เผ็ดดุแล้วก็ดู villain มากๆเลยนะครับ แต่พอมาช่วง interview ได้นั่งสัมภาษณ์ได้อยู่ท่ามกลางพี่ๆได้พูดคุยเนี่ย Chiquita ก็กลายเป็นเด็กน้อย ที่แบบฟังญี่ปุ่นอาจจะไม่ค่อยรู้สักเท่าไหร่นะครับว่าไอ้ความหมายที่เขาพูดคุยกันอยู่เนี่ยคืออะไร ก็มักจะคอยหันไปถามกับพี่รุกะอยู่ตลอดเลยพี่รุกะก็จะแปลให้แปลให้พอน้องเข้าใจแล้วก็อ๋อ แล้วก็หันมาฟังต่อ แล้วก็พยายามทำความเข้าใจในทุกๆการพูดคุยทุกๆบทสนทนาเลยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเป็นพี่อาสะและก็พี่รุกะที่จะรับหน้าที่เพราะว่าพูดญี่ปุ่นได้คล่องแคล่วอยู่แล้วนะครับ น้องก็จะคอยหันไปถามพี่รุกะที่นั่งอยู่ข้างๆตลอด ว่าคุยอะไรกัน คุยอะไรกัน พอน้อง get ก็จะอ๋ออ๋ออ๋อแล้วก็ยิ้มตามนะครับ มีพูดถึงชาบูชาบูเอาไว้ด้วย โอ้โห งานนี้เนี่ยเรียกเสียงหัวเราะให้กับเหล่าพิธีกรในงาน รวมไปถึง member ในวงได้เป็นอย่างดี อะไรไม่รู้ Chiquita ตอบเรื่องกินไว้ก่อน น่ารักน่าเอ็นดูมากเลย แม่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็บอกว่า Chiquita เป็นเด็กที่สามารถที่จะทำให้ทุกอย่างมันกลายเป็นบรรยากาศที่สบายสบายชิลๆอยู่ด้วยแล้วน่าจะสนุกมากแน่นอนนะครับ เวลาที่ได้พูดคุยถึงแม้จะเป็นการตอบประโยคสั้นๆ แต่น้องเนี่ยมีทักษะในการพูดคุย แล้วก็รู้ว่าทำอะไรจะทำให้ทุกอย่างเนี่ย enjoy น้องก็ทำออกมาได้อย่างเป็นธรรมชาติเลย แม้จะไม่เก่งภาษาญี่ปุ่น แต่ Chiquita เนี่ยก็ทำให้รายการหรือว่าบรรยากาศในช่วงนั้นเนี่ยสนุกสนานขึ้นมาได้ เป็นเด็กที่มีไหวพริบนะครับ เป็นเด็กที่มีไหวพริบมากๆ กับการพูดคุยโต้ตอบ ไม่ว่าจะเป็นรายการฝั่งเกาหรือว่าฝั่งไทย หรือว่าจะเป็นฝั่งญี่ปุ่น ฝั่งอินเตอร์เองก็ด้วย รอบนี้ Chiquita ก็สร้างความประทับใจให้กับแฟนๆชาวญี่ปุ่นทั้งบน stage นะครับที่ลุกเป็นไฟดุเดือดมากไม่ว่าจะเป็นการร้องการแรปการเต้นของ Chiquita แฟนญี่ปุ่นเขาก็ชมว่านี่คืออสูรบนเวทีที่สามารถที่จะระเบิดเวทีได้เพียงแค่ Chiquita เนี่ยขึ้นมายืน center จับไมค์ขึ้นร้องแรปหรือว่าช่วงที่เธอเนี่ยเต้นมันทำให้ทุกอย่างเนี่ยรู้สึกว่าโอ้โหฮอตจังเลยร้อนแรงมากๆ แต่พอช่วงพูดคุย Chiquita ก็น่ารักจนทำให้แฟนคลับเนี่ยใจละลายได้เหมือนกัน เป็นคนที่สามารถจะทำให้ทุกคนตกหลุมรักได้ตลอดเวลาไม่ว่าจะ on stage หรือว่าอยู่ข้างล่างเวที แถมความน่ารักของ Chiquita เนี่ยก็ยังประทับใจนะครับแฟนๆที่ญี่ปุ่นกันมากๆ ชาบูชาบูช็อตนี้คือแบบโอ้โห แต่ละคนอดเอ็นดูเรื่องของ Chiquita ไม่ได้ สุดยอดนักกินอีกหนึ่งคนแห่ง BABYMONSTER นั่นเองนะครับ ไปงานญี่ปุ่นวันนี้ Chiquita สร้างความประทับใจให้แฟนฝั่งญี่ปุ่นกันมาก ไม่ว่าจะบนเวทีหรือข้างล่างเวที บุก Best Hit Song Festival ก็กลายเป็นความน่ารักที่ Chiquita ได้ฝากไว้ให้กับแฟนๆญี่ปุ่นได้ตกหลุมรัก ทั้งแฟนคลับเดิมแล้วก็ตกแฟนคลับใหม่ๆได้อีกเพียบเลย ในใครเนี่ยเห็นน้องในงานญี่ปุ่นวันนี้แล้วเป็นยังไงบ้างคอมเมนต์มากันนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาแล้วเจอกันใหม่ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะ สวัสดีครับ